Sirara tarot มาแล้วค่ะ ทำไมเนาะ ทำไม ทำไมเขาไม่เลือกคุณสักที แม่หมอเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณคนที่เข้ามาฟังก่อนนะคะ ว่าตรงกับชีวิตความรู้สึกของคุณไหม ถ้าเกิดว่าใช่ตรงเลยแม่หมอ สามารถฟังคลิปต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่ เลื่อนผ่านไปก่อนนะ ดูคลิปอื่นของแม่หมอก่อนได้นะคะ ขอสามใบจากพี่ไพ่ค่ะ ห้าถ้วยนะคะ แปดดาบค่ะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ โอ้ คุณคนที่เข้ามาฟังแม่หมออยากกอดปลอบจังเลย คุณรู้สึกเศร้าใช่ไหมคะ คุณเคยเสียใจ คุณร้องไห้กับความรักความสัมพันธ์นี้เยอะมาก คุณมีน้ำตา คุณผิดหวัง คุณเสียอกเสียใจ อย่างแบบเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถแก้ไข คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย ต่อให้คุณพยายามสักแค่ไหนนะคะ พยายามสู้กับความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะไปต่อ พยายามที่จะฝืน พยายามอดทนแค่ไหนนะคะ แต่คุณก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันชวนอึดอัด ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันแน่ เหมือนตกหลุม เหมือนตกอยู่ในหล่มน้ำตาของตัวเองนะคะ เขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ เขาไม่สู้กับคุณด้วย และเขายังทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความอึดอัดคับข้องใจมืดแปดด้าน เหมือนอยู่เพียงลำพังเพียงคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใช่ตรงนี่คือความรู้สึกของคุณเลย คุณสามารถฟังต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ใช่เลื่อนผ่านไปก่อนนะ มามีราศีอะไรที่เด่นๆบ้างนะคะ มีราศีของคุณจะเป็นราศีของเขาหรือว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีกุมมีน เมถุน พฤษภ กัน ตุล พิจิก และมังกรค่ะ ถ้าเกิดว่าราศีตรงนะคะ มีของใครคนใดคนหนึ่งตรงนะ แสดงว่าดวงนี้อาจจะยิ่งแม่นยำมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแต่อยากฟัง เพราะว่าเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดเช็คพลังงานตรงก็สามารถฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ มาแม่หมอจะมาอธิบายนะคะว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณสักทีนะคะ หน้าไพ่ออกมานะคะ แม่หมออยากจะขอแยกเป็นประเด็นประเด็นก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายประเด็นในในหัวข้อนี้เลยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณสักทีนะคะ ประเด็นแรกเลยเนี่ยคือ เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีคนที่เขาต้องรับผิดชอบผูกพันอยู่นะคะ เป็นพันธะที่เขาต้องรับผิดชอบและรับผิดชอบมาอย่างยาวนานแล้วด้วยนะ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่สิบถ้วย คิงเหรียญ หกเหรียญ แล้วก็สิบเหรียญเลย เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะว่า คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ อาจจะแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้ว ฉันสามีภรรยาเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ เขาถึงเลือกไม่เลือกคุณสักทีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออีกในหนึ่งคือว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนคิดพิจารณาคนนานมากๆเลยกว่าจะตกร่องป่องชิ้นกับใครสักคนเนี่ย พิจารณาพลิกดูทุกด้านรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา พิจารณาอยู่นั่นว่าจะเหมาะไหม ถ้าจะเอาคนนี้มาเป็นแฟนจะเหมาะไหม ถ้าจะเอาคนนี้มาจริงจังนะคะ คิดพิจารณาทบทวนผ่านวันเวลาแล้วเวลาอีกไม่เลือกสักที แต่ก็ไม่ไปไหนด้วยนะ เออ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่เขามีสาเหตุหลักๆที่ว่าเขาไม่ยอมเลือกคุณสักทีนะคะ อาจจะเป็นแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ คุณลองดูนะว่าของคุณเนี่ยตกเคสไหนนะคะ มา แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะดูให้อีกนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณสักทีนะคะ แม่หมอมองว่าเขายังมีเหตุปัจจัยในเรื่องของการมองหาความมั่นคงในความสัมพันธ์ด้วยนะ คือคนคนนี้อะค่ะ เขาจะเป็นคนที่ชอบทดลองใจคนอยู่เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์เหรอ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ชอบทดลองนั่นทดลองนี่ว่าคุณคนที่เข้ามาคบเนี่ยดีจริงไหม เป็นคนที่ชอบทดลองทดสอบใจคนนะคะ ว่ารักเขาจริงไหม มีใจให้เขาจริงไหม จะสามารถทุ่มเทให้กับเขาได้อย่างจริงไหม มีใจจริงกับเขาไหม เขาจะถูกหลอกไหม เนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบทดสอบใจคนไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กับเขาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็หนักใจอยู่นะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะทดสอบหรือว่าเล่นกับเกมใจของคุณยังไงนะคะ อืม ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะคะ แต่แม่หมออยากจะบอกอีกนิดนึงว่าต่อให้คนคนนี้นะคะ อยากจะเป็นคนที่คิดพิจารณาคนช้ายังไง หรือว่าเล่นเกมใจยังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลองได้เลือกแล้วนะ แม่หมอมองว่าเขาจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ ดูแลดี ใส่ใจดี เปย์ด้วยนะ เขาจะไม่ใช่คนที่ทิ้งความสัมพันธ์ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเขาลองได้เลือกใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ เป็นคนที่มั่นคงต่อความรักคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ดูแลเอาใจใส่ทั้งเรื่องของความรู้สึก เรื่องของเงินทองด้วยนะคะ ไม่ทำให้คนที่เขาเลือกเนี่ยตกที่นั่งลำบาก หรือว่ามาลำบากลำบนกัดก้อนเกลือกินกับเขาเนี่ย เขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ มา แล้วเดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ดูให้อีกนิดดีไหมคะว่า แล้วเขาจะ take action เขาจะทำอะไรไหมคะ หรือเขาจะแช่แป้งคุณอยู่เป็นความสัมพันธ์แบบตึงหนืดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรอ เขาจะตัดสินใจเลือกคุณให้เป็นตัวจริงสักทีไหม เขาจะมีแนวโน้มที่จะเลือกคุณเป็นตัวจริง มีการออกหน้าออกตาทางสังคมไหมคะ หรือว่าก็จะพิจารณาดูไปเรื่อยๆตามสไตล์เขาแบบนี้หรอ เรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่านะคะ ขอสามใบจากพี่ไพ่เนาะ The Hierophant ค่ะ The Moon ค่ะ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ โอ้โห แม่หมออยากจะ แม่หมอก็หนักใจเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่ The Moon ขึ้นมาเนาะ ก็แสดงว่าคุณก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะดูเหมือนกับว่าเขาก็ยังคงไม่สามารถให้ความชัดเจนอะไรกับคุณได้สักเท่าไหร่เลยค่ะ คุณจะมีความไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่เรื่อยๆเนืองๆเลยนะคะ แต่พอเวลาที่คุณถอยห่างออกไปหรือว่าเว้นระยะกับเขาไปเนี่ย แม่หมอมองว่าเขาก็ยังกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็พร้อมที่จะดึงคุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ได้เหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนที่มีคำพูดคำจาอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังต้องอยู่ต่อในความสัมพันธ์นะ มันจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาหรือว่าคุณไม่รอต่อ เป็นความสัมพันธ์อีหลักอีเหลื่ออยู่เหมือนกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็จะยังคงไปด้วยกันแบบไม่ค่อยที่จะชัดเจน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่จะทิ้งไปเลย ตัดใจไปเลย ก็ดูเหมือนกับว่า อืม ไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจสักเท่าไหร่นะคะ แม่หมอมองว่าเขาก็จะคงยังไม่เลือกคุณแบบจริงจังขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าจะไม่เคารพความรู้สึกคุณเลย จะไม่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเลยนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ดูแลคุณห่วงใยคุณอยู่นะคะ ยังคงมีความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่ แต่ก็ยังคงไม่สามารถชัดเจนอะไรให้คุณได้มากนัก ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน เฮ้อ อันนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจยังไงด้วยนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยพอรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขาไม่สามารถชัดเจนหรือว่าไม่เลือกเราสักทีเนี่ย คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ชัดเจนให้กับตัวเอง ตัดสินใจให้กับทางเลือกให้กับตัวเองนะคะ อืม ยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาแม่หมอได้นะคะ แอดไลน์แอดมาหาแม่หมอ ไลน์แอดอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ และแม่หมอขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ